นี่เลยมาอยู่มาดูเอาเมียแต่มาตำตัวบดีนะ <coughs> ดุมันก็ดุให้เป็น อืมดุไปจักที่ไปจักแดนดุไปก็
ไปไทยหน้าเต่าทองเนาะ น้าเจ้าก็เฮ็ดแล้วนี่นะ
เออ
หน้าเต่าทองก็หน้าบ่มีเด็กเราถ่ายบ้านเนาะ
อืม
โอ้ตีเก่งแน่นี่หมาใหญ่กว่าลงได้นี่โอ้เก่งแน่นี่
เราเฮ็ดนามีเป็นมือแต่ละปีแล้ว
เออ
โอ้จอย
แบบหมอนวลได้ติ <coughs> โอ้ย ขออนุญาตนำไปน้องเลย
จะแพทวะ
น้อง ดูหน่อย น้องนั่นนะว่าน่ะ น้องนี่ว่าน้องบุญนี่จัก น้องวีจักอะไรเมื่อกี้นะ มันเป็นคนบ้านอื่นได้น่ะ
แม่น
ฮะ
แม่น
แม่นบ่ คือแท้ บ่จือเขาเลย มื้ออื่นเนาะพี่น้องมื้ออื่นให้ออกไปอัปเดต ข้าวน้องมะนาวเนาะใส่เพื่อใส่ภูซองเทื่อเลยพี่น้องโอ้งามกว่า
อืม
ข้าวตุกคำอีก ตุกคำหวานให้หนึ่งพี่น้องเลย เขียวนิดนึง
เดี๋ยวบ่งามบ่
ธรรมดาบ่งามชำหมูเจ้าแล้วเนาะ ว่าเห็น
งามบ้านหลังเนาะ
เออเห็นแรง ที่พอได้หวาน <coughs> พอเอารถมาเห็นน้องเจ้าแล้วก็
ไปต้องก้าวเจ้าเจ้าเรื่อง
ไป
โอ้ยมึงไปตัวเราเต่าเลย
ไป
ว่าเดี๋ยวพวกมันกินข้าวนะพวกตัวโทษว่านะ
เออ
ตัวว่ะ
ฮะ
มึงไปว่าไปโลดตัวว่ะ
<laughs> ไปยังบ่ไปบ่ยังเมื่อยก็บ่ไปถ้าบ้างก็ไป หา เอฟ ซี ถ่าอยู่ว่ะ กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาแต่ให้แต่นากลับมามืดเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเล่นน้ำน้องมะนาวพี่น้องเอ้ยเออ มาเล่นน้ำน้องมะนาวเนาะ เอฟ ซี อ่าคิดเหาะน้องมะนาวคนเนาะพี่น้องเอ้ย เออเพิ่นได้หยังกินเนาะมันนี้เพิ่นบ่ได้สอนนะฮวกอีบ่นะฮวกมุก มุกนะฮวกกบเนาะพี่น้องเนาะไปกลับมาทางน้องมะนาว ทุกคำก็ดำหน้าเบิดมือพี่น้องเอ้ย อ่า ฮะเมื่อกี้ขึ้นไปซื้อยาหยอดตาเนาะพี่น้องเอ้ย เจ็บตา จากเอียงเขา อ่ะสบายดีน้องมะนาว
สวัสดี
อืม ไม่ได้ชอนหวกบ่มันนี่
บ่ไปช็อต ตาเป็นยังไง
ฮะ
เป็นยังตา
เจ็บตา
อืมไม่ไหม้เขาบ่
จักดิ
ไม่ถือบ่
จักแมงไม่ถือว่าจักแมงเอียงแหละ ช่วยหน้ามื้อเช้านี่รถ อ่า เช็ดเอาแพ้เช็ดหน้ารถ จักมันยังเข้ารถแสบมาเลย
อืม
แดงมาเลย เฮ้ยได้ยังกินแรงมื้อนี่
บ่มี
บ่มีบ่
อืมไม่ได้กินเลย
อืม บ่มีแนวกินเด้ ไปกึมเลยโทรหาบ่
บ่
อืม
ไปโทรยัง
จังได้เราจะโทรเล่นน้ำเจ้าเนาะ
ได้ว่าบ่
อืม
จะไปเฮือนเอา
บ่แล้วเรา โทรมาเด้
อืม
ไปวะ โทรมา แล้วโทรมาเล่น เราใช้ติปเจ้าเด้เจ้าบอกเจ้าให้โชคเราเนาะ
อืม
เราว่าเราใช้ติปเจ้าเรา
เราไปบุกจังเนาะ
จักดิ แล้วก็เบียกเราแล้วเบียกเราหลาย เฮ็ดยังอยู่นานมานี่
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ปลูกได้แล้วหมึกทวงพริกนะ
มักทั่วนะ
อืม
ข้างๆนี่เด้ ตัวปลูกได้นะตัวหมักแตงอันปลูกในมันก็มี
อืม
มันยังบ่ออกผลห้วยมัน
โอ้หมดยังคิด
ดินนะ หาอู้ชอบขีดเริ่มมาใช่นี่
ปลูกแล้วบดเด็ดติ
อืม
อืม
ยังอยู่ยังอยู่น้อยนึง
ยังน้อยหนึ่งบ่
มันเหนื่อยอยู่
ใส่หมดดินดินได้ชอบขีดบ่ชอบขีดได้
เจ็บตาพี่น้องเอ๋ยเนาะขออนุญาตนำ น้องเอ็มไปใช้ค่ะ
เดี๋ยวนะทำได้ไหม
อืมขึ้นมาคำเนาะเพื่อนเนาะ
อืม
มื่อนั้น
มันสอน
อืม
วันเกิดไปมื่อนั้น
แล้วหัวบ่
มันเกิดใช่
มือนั้นเกิดมาจากนายอ่อนมือชีวิตฉันแจ้งป้อม
จักได้บ่ฮู้นำเด้อตัวนี้
มานอนในนั้นลุกเรื่องเขาไม่ลุกเรื่องเขา
มันเกิดบ่ บ่จักนำเด้อตัวนี้บ่ฮู้นำ
น้องโทรวันเกิดเพื่อนโม่คน
อืม จัก
เลือดแดงเลือดยังกินดิ
อันน่ะ
อืม เป็ด
อืม
จักหาวเนาะ
เพิ่นได้ไปงานมันเกิดหมู่บ่
อืม
อืม
แจ้ง
มาแตลำหน้าแต่เว่ได้ได้เว่เห็นหมูเลย
เออ
จนขอนแจ้งมาเมื่อนั้นนะ
บ้านเฮานี่ได้
มาเท่านี้ว่าบ่ฮู้
อืมบ่เป็นหยังดอกชาวบ้านเฮาใครจะไปทางอื่น บ่ฮู้ได้ตัวนี้ เนี่ย เพราะว่าอ้ายก็บ่ได้ไปเปียกหลายมื้อแล้วตั้งแต่ดำนา
อืม นำยาได้เพิ่นนำได้
ยัง ยังสองสามไห้นะ ยังบ่ง่ายดอก
มีคนไปช่วยได้อยู่บ่
บ่สิมีไผก็มีแต่
มีแต่คำจ้างดิ
เออ จ้างก็บ่มีเงินใช่ไหม จ้างก็บ่ได้มีได้เดี๋ยวนี้นะ
เขาบ่ไปดิ
เอาไปเนาะ
ว่า
มันเจ็ดหากับมึงไปดิ
อืม
บอกหน้าจานเช้าเราได้ดีแท้ไปกูมึงกูมึง
เรานะ
ขอไปเพื่อชองคนสามคนสี่คนมานี่
เออ
สิ ไปหน้ามันใกล้ บ่ายบ่ายโมงจะไปแล้วมาแต่แต่เจ้า
อืม
กลางคืนหน้าผมมีอยู่มีนอนไม่ให้นะ บอกเลยพัก
ต้องถามหมอบุญพู้นแหละต้องถามอ้อนพู้นแหละถ้าวันเกิด ก็
ว่าว่าบอกนะพวกนั้นมันก็จะบอกได้
อืม
ข้างใต้ได้หลายครับ
บ่อัน บ่ฮู้เด้อตัวนี้ ไปงานวันเกิด มันเกิดไปได้เนาะ
ลำนางมีวันเกิดดิ
อืม ไปดำหน้าแล้วก็ไปวันเกิดเลย
เรานี่ก็ไปจ้างกับเพิ่นมุกฉุงเฉือมานะมุน่ะฉุงเฉือก็เปียกเต็มคุกก็
อืม
แม่มาตอนเช้าแม่ก็ตากที่ว่าเพิ่นตกเรียบร้อย แม่มันไม่ตกฉุงเปียกเลย
ฮุบมาแต่พุ่นเลย
มาเพิ่นเลย บอกมีได้นะมีแต่เถียงเจนเจนนะ ใกล้แล้วว่ะ
ลูกชาวละนั่นแหละเอาใจยาก
คือนี่ก็ต้มน้ำร้อนลวกน้ำลวกน้ำลวกก็น้ำลวกแล้วแบบเอาน้ำเย็นมาได้แม่ของตัวตักน้ำมันกระทางใช่
อืม
อันนี้ว่าน้ำเย็นผมน่ะ น้ำเย็นน้ำมัน น้ำตู้เย็นคนที่ผมน่ะเอาไม่กินนะตัวน่ะ โอ้ยเจืออะไรยังกระชากใจตื่นนะว่ะ
อืม
ง่ายว่ะ
เพิ่นเออเพิ่นนั่งเฮ็ดดูกบเมื่อวานนี่บ่
เออ
อืม
บอกให้หนึ่งได้หนึ่งเอ้าผูกว่าน้ำเย็นนั่นนี่ว่ะ โยมได้ว่ะ
ลูกชาวละอันนี้แหละเอาใจยากเนาะพี่น้อง
ใช่อยู่ว่อน
มีหยังอันนั้น
บ่ตายให้เลย
อืม น้ำร้อนลวกเลย มีหยังอะนะมานี่เทิงขึ้นน้ำอยากลง
เธอไปลงตาราง
อืม
เอาลงมาเนี่ย
ว่านี่เพิ่นคือ เอ่อไปสอนที่วันที่
สอนหน้าแล้ว
อืม
เออ
นี่นอนดื่มคำนี่
โอ้
มันบริโภคมันบ่อยอ่ะ
ยังบ่ตื่นบ่ บ่น้องแอมนะบ่ น้องแอมนอนอยู่หน้าพู
มัน ลืมกระจ้องแล้วก่อนมา
เออ มาปะเราติ
มาปลูกกันเนาะ
คืนแม่จะนอนว่าก็จะเที่ยงตรงนี้ก็
ข้าวพวกเขาแล้วขันใหญ่ยังกะตีกูอะ
เอาพังเลยเถียงแม่จะเจ็บเจ็บตายอยู่บอกได้แล้วได้แล้วแล้วนี่ว่ะ
เออ อืม
เว็บนี่คือว่าออนไปทั้งตื่น สั่งเครื่องสั่งมาตายเพราะเครื่องว่ะ
ช่างเครื่องบ่
อืม เครื่องยังน่ะ
เอ๊ะเครื่องนุ่งเครื่องยังว่าสั่งว่ะ
อืม
แต่มันก็บวน เพราะจะหาเงินไม่ได้เงินได้คำ จมมันพอจม
กลางเว้นนอน กลางคืนแล้ว
บ่ได้หลายคืนเนี่ยค่ะบ้านเกิดมานี่บ่ได้ไปเลยได้
เออ
อยู่นะ
เมื่อยได้เนาะเพลียจัก
กับหมู่กับบ่มาเนี่ยจักได้หมู่กันดำหน้าอีได้กับดำหน้า
อืมเนี่ยมันแหละ
มันตกกล้าว่านมัน
แล้วก็
ย่างดัดไปเอาเครื่องอยู่ที่นู่นพุ่นน่ะ
ดำนี่
ย่างลัดไปเอาเครื่องชินู
คือว่ามีไปก้านอยู่พุ่นน่ะ ย่างไปทอดที่นู่น
ว่าบ่อย น้องเอ็มว่าแม่นเนาะหมูก็มีอยู่ เนาะน้องมะนาว
อืม
รับไปได้อ่อนรับไปแต่คือพอไม่กล้า
หมูพาไปก็ได้เนาะ เออ
ครับผมเดี๋ยวเข้าไปมีเงินเงินพรให้เนาะ
อืม
อ่อนมา เฮาเองนะว่ามีรถได้แอมอ่ะ
อืม
ผมมีรถพากันย่างลัดไปได้ผลว่าโอ้ชัวตายกันนั่นแหละ
<laughs>
เนาะ นั่นแหละ
มันบ่ได้ใกล้เนาะ
อืม
อืมยุงหลายจ้ะ
อืม
บอกว่าฟัง รถคนหนึ่งคนหนึ่ง
อืม
นอนไม่กูก็มาว่าสิเบาสิวางก็บ่ แต่ย่าเราคืออันพวนอยู่อันโรเวนะ
อืม
เขาเฮ็ดที่ใดก็ยาเขาก็นอนเต็มช่วงเขาก็ยาอยู่แน่เนาะเออช่วงก็
ตื่นหรือว่าจะ
ไหว้หมู่ ตื่นพวก
อืม วันนี้เราไป สอนหวกดิ หมูมีแนวกิน อืมจำแจว
อืม
ไอ้กะ จะเออจะกินจังแน่ ชื่อปลาทูไว้แต่มื้อน่ะ ต้มเอาไปหน้าบัดต้ม <laughs> ต้มไว้บัด อีพ่อบัดจับไก่ เออ ปลาทูบ่ได้กินช้ำ
จับไก่ค่ะ
หา จับไก่กะ
อืม
หากระแจวมื้อนี่
อืม
เออ นี่กะ ช่วงบักแตง
เมื่อไรผู้ลำนาช่วยนะ
ยังยังบ่เมื่อดอกอยู่เฮือนเนาะ
อืม
นอนเพื่อนว่ะ
อ้ายลุง เอาเอิ้นอ้ายเมีย
อันตามรังตัวเมื่อแต่หน้าปีนั่นบ่เรียนบ่น่ะ
เออเออแม่นแล้วนะ
คุณใหญ่ชูงเลย
เออแม่นแล้วนะ
เออ
นั่นแหละ
ท่านเอาเมียบ่น่ะ
บ่โสด เราเคยอามีแล้วเคยสั่งมันครอบครัวแล้วแต่ว่าตาห่างยากันแล้วก็บ่เอาเลยเราก็
เออ กายเมื่อแต่หน้าตอนดำหน้าพ่อว่าตอนนั้นเนาะตอนนั้น
เออ
แล้วเชียงปากแขกตัวไผ่ตามหลังครับเนี่ย
อืมลุง ลุงแน่นะแล้วก็หลาน หลานหลานขึ้นมาซอยสองสองคนแล้วเท่านั้นแหละ
อืม
ก็ดำมื้อนี้ก็ มันฮ้อนแดดได้ มีแต่เฮ็ดตอนแรกกับตอนเช้าหาเบิดเท่านั้นเอาเว้นก็ขึ้น
เด็กเดียวเนาะ
เออ
แต่เขาห่มกันยังว่าแต่ว่า มันจะมีรถมีอย่าง
นี่คือตะพันอยู่นี่ติมันก็เมื่อยกลางแดด
พันใช่น่ะ
ทำหน้าเมียกล้วยนะ
โอ้กล้วย
ใกล้หน้าจัดเปา
ก็คือ
ของกล้วยนะ
หึ บ่จักเฮา
อ๋อของกล้วยเฮือนนั่นนอกนะ
เราเป็นหยัง
นั่งเช้าเมื่อยถามนี่ไปหามากานั่งแทงแดดได้เลย เรียกแววก้ากับพ่อเพิงแล้วก็นั่งอยู่แล้วไปแต่มอนแดด
ลูกพี่กันนั่งแดดดิ
เพิ่งแดดไล่แฮะอืม
บ่ได้ไป มันไปทางใด
ไม่ไหวยังไหนเลย นะ
มันน้อยกินกินข้าวมันกินนั่ง
เอ้า น้าเราอยู่ไส
ข้าวก้าลงที่
เอ้า คาหน้านี่ใกล้หน้าจันเช้าก็แม่น
บ่
มา
โดดใน
แกนั่นเช้านะ
เพียง
มีท่าขึ้นหัวน้ำมันไอ้ก็หอยบ้านผีชานะ
อืมเท่าไอ้จอยนะ
นั่งมันมุ้ยห่ม อืม
อืม
เออ
อ้าหมวกกับหมวกน้อยๆมันจีห่มก็ง่าย
เอาถามเมียเราไปเอาก้าติ
นั่งอยู่ซะ โมเมนต์เช้าเมื่อยนี่วะนั่งแข่งแดด
อืม แดดแห้งนี้ ลงดำช่วงแรงมันจังบ่แดด
อืม
แล้วก็ช่วงช่วงเช้าแล้วก็ขึ้น บ่ได้ ดำตำแดดนอนนอนพักผ่อนและเมื่อย สอนมื้อนี้ก็สอนนะฮวกอยู่นาน
ได้บ่
ได้อยู่
อืม
มีได้อยู่กบ ซ้ำนี่เลย ซ้ำนี้ซ้ำนี้
อืม
กบหน่อยได้ มีได้ได้อยู่นาหลายอยู่ ก็ ตาดีก้านได้อยู่ดอกเลยพอ ตาบดีได้ไปก้านก็บ่เห็นแล้วอ่ะ
ชมตัวไหนก็จำได้โผล่มือเขาเจียวได้
อืม
ถูกพักหาง
จำไม่ได้ได้ได้สองตัวสามตัว
อืม
ชุดก่อนเล่นชุดก่อน นี่สอนเอาชุดหลังนี้ ว่าเงินมันตกมือหนึ่งอยู่นี่ เดือนเจ็ดได้เดือนนี้เนาะ
อืม
เพิ่นว่าเดือนเจ็ดพ้นทิ้งช่วงเมนนี้เนาะ
พอเห็นนะบาดผลชื่อนั่น <laughs> พายเข้าไปเรือได้ยิงเรือเครื่องยางเตอว่านด้วยคนน่ะ
วาดให้ตัวได้น่ะ
ใส่ตัวเทิงกันทวันตัวให้ทีนะ
เออ
ดินแดงที่
มีน้ำบ่
บ่มีนะพอดีชุ่มมือฝนตกดินกันตอนแดงตอนเที่ยงนะ
อืม
คาดไพ่เอาคนไปว่านด้วยคนฮี
ไปใช้ไปบ้านอีกบ่
เออ
รอบสอง
รอบโชว์
อืมบ้านบ่กูให้บ่
ยังชีให้ยังไม่บานก็อยู่
อืม
เออ ตื่นตาอยู่บ่
เดินอยู่
บางหมู่อื่นตอนเช้าย่างออกพี่สิ เอาถ่ายนี่อัปเดตเนี่ยเอฟ
อืม
ซี เบิ่ง อ่า เอฟ ซี อยากเบิ่งเขาน้องมะนาวเลยว่าซั่น
ที่ว่าจะฉาบน้องอีกบ่ฉาบมันก็ยากเพราะวานผุยเยี่ยม <laughs> มันบ่ทันจืดหรอ
สามเออดกไปดำนะ
อืมยังเลยลงมัดปลายไปนั่นแหละ
อืม ได้คือกัน
ถ้ามีตายนอนดินดินแดงดินแดง
บ่ตาย
อืมนะ
บ่ตายแล้วเออตาย
แล้วแต่ว่า
ผู้คนเขาว่าเขียวอยู่เขียวมันชัดก่อนเนาะ เขียวดันนะ
อืมชัดอยู่เชิงมานั้น หากมีน้ำมันจังไดก็งามได้ ขึ้นงามบ่บ่กระดันดอกเอาเข้ามันเลยนั่นน่ะดิ มันบ่คือ
แต่พอหมุนมาแล้วยังอยู่น้ำเลยเจ้า
อืม
ดูดใจอ่อน
อืม
บ่ตายเออ
จากว่ามันดูดให้มันดูดก็ได้บอกสวยแล้วมันต้องดูดยาก
มันงามเพลงเนาะ
อืม
แล้วดูดมัน จากน้ำนองนะ
โม
ห่วยนะ
อยู่ใช้ก้ามันน่าหวานได้ผลมันตกแค่ไหน
มันกำลังกินปุ๋ยอยู่อ่ะ
เออแม่นแล้วน้ำแห้ง ดูดใช้ก็ได้กัน แต่ว่าเรามันพร้อมดูกันเนาะชื่อน้ำมันให้เราเนาะ
เดี๋ยว
ทำมันว่างได้เนาะ
อืม
ทำบ้างได้อยู่
ดูดให้แน่เสียเติมน้ำมันให้เราเนาะนะ
อืม อืม
ดูดใช้แหละดูดในหนองให้ขึ้น
อืมอยู่น้องก็ได้น้ำได้เนาะ
ให้มันแห้งจะน้อยเนาะเออให้มันแห้งจะน้อย แล้วก็ ดำใส่แล้วก็หวานใส่
ดูแต่นู่นที่ได้ลงเลยครับ
ให้น้องงามเมื่อให้น้อง
อืม น้ำบ่
ลองมันอยู่
อืม
น้ำมีน้ำเนาะ
บกเลย
ให้หัวหมูด้วยใช่
งามอะไรกัน
อืมหวานพอดีเลยเนาะ
มันเป็นไข่เตี้ยได้มันบ่สูงเนาะ
เออพอดีอีเตี้ยเนี่ยไผก็ใส่อีเตี้ยเบิด
แม่กว่าเฮาหวานหน้าหญ้าเฮาผีนั่นใช่มีแต่หญ้าพุ่นนะนี่ก็คักแล้วพุ่นน่ะ
อืม
เนี่ยโตลงที่
อืมบ่ได้หรอ
บ่จังหญ้าบ่มีเนาะจังหญ้าบ่ขึ้น
บ่ขึ้นเฮาบ้านกบเด้
แต่ตอนไถยังบ่ได้มีเนาะ
อืมเฮาไถกบ มันมีบ่หลาย แล้วเฮาเฮ็ดทันเฮาเฮ็ดทันเฮาก็งามเฮาก็บ่ได้ลกหญ้าหลาย
อืม
อืม แสดงวานไปก็เหมาะเลยนะตอนให้กับพลตกให้อย่างดีเลยชุ่มเลย
ประมาณตัวนี้อยู่ด้านน้องติ๊
โอ้ยบ่ทัน มาตอนนี้บ่ทันแหละ มาก็มาเนี่ยหัวห้วยก็ห้วยเหี่ยวที่มาก็หอเฮ็ดหัวบ่เลย
อืม
ทางเออ
นี่ไง
โอ้
โอ้มานี่
หยอกกันเนาะ
เดินไล่กันอยู่ นี่
หยอกกัน
ไปกินได้เลยก็สามแล้ว
อืม
มีแต่ปลูกบักจะดีบักแตงเลยเนาะบัดนี้
ที่
อันตู้สีมาให้ปลูกเลย
อืม
โอเคเลย
ดูเนี่ย
เอาในมาใช่
เออ จักแล้ว
งามทางในเนาะ
งามบ่
ตัวสีเดนะแล้วมาสักมา
<laughs> จักเพิ่นแม่แล้วปลูกไว้บ่ได้ใดแล้วอะ แล้วแม่แล้วเบิ่งคลิปมั้ง แม่แล้วเบิ่งคลิปน้องมะนาวไปขุดให้โดด กูมีอยู่ในหมักซีรีเด้อเอาไปให้น้องมะนาวแม่เราอะปลูกเราได้ปั่นให้ ตัวสีเลยเอามาให้ หมักซีรีแหละแล้วก็ปลูก ปลูกเบิดแล้วบ่ปลูกไปเลย
เบิดคนพอ
ยัง ยังบ่
เบิด
ปลูกไปเลย
เรียนลูกกองมาใช่
ลุงกอกมาบ่ได้ปลูกพอดีสิครับ
อืม
พอเลย
อืม
ให้มาเดิน
เออมาเออมาดิ่งกันคนเนี่ย
อืม
เดี๋ยว
ผมเป็นวุฒินะ
ฮะ เพิ่นพูด
แม่นมาแต่ใส่เด้อเลย
โมเมนต์ดอก
เนาะ
บ่แม่นว่า
มันไม่เคยมีบ้านแก้วอ่ะ
อย่ามาเข้ามาเดี๋ยวเอาใครของมันอย่าเขา
เป็นไร
โอเคเอา
ประเดี๋ยวงามเด้จิ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเจ็บตาบ่ม่วนเลยเนี่ย น้ำหน้าก็บ่ม่วน
เป็นเพื่อนย่อยเฮ้บ่
ยังไม่เขาจังเนาะ
ช่วยหน้ามื้อเช้านี่ได้ช่วยหน้าแบบเอาแพ้เช็ดดดอื้อบ่คือแสบแท้ว่ะ จัก จักยังมีหยังในแพ้เนี่ย คัดมามามื่นตาให้หน้ามันก็ได้บ่ออก แดงได้ชื่อได้ชื่อ ยาหยอดตามาสิ
อืม
เอามาบืนเช้ากับโยติ
เออมื้อเช้าก็ไปส่องมึงแล้วบ่ไปหาไปหาแพทย์หาหมอแล้วบัดนี้ ให้หมอส่องให้เบิ่ง
ขี่มอดก็พอแล้วได้ขี่มอดก็ต้องเท่าไหร่มือเลย
เออ บ่แล้วขี้หมอด
น้ำตาคู่ผือพึกแล้ว
อืม มันแฉบ
แช่หยากัดในข้าวก็ใช่บ่โอ้ยนอนตื่นเดียว
อันไหน
หยานะ
อย่ายัง
น้ำตาแดงเนาะใส่
เจ็บตานะ
นะครับหมอข้าว
ไปเกิมมาตอนแรกตู้คำสอนน้องมะนาวขึ้นมาเฮือนในเด้อเราอ่ะ อ่าให้รางวัลให้ได้โชค
อืม
แล้วเราบ่ได้เข้ามา
ได้หลายแน่เลย
มือใด
ฮะ
ได้หลายแน่เลย
จัก สามสี่พันนี่แหละแล้วซื้อจากใบซะบอก
ใบเดียว
หาโอ้ยใบเดียว ประมาณสามพันสี่พันนี่แหละสองพันใช่ไหมจ๊ะ เพราะว่าสองตัวเด้ แล้วซื้อใบเดียวบ่
ใบเดียว
เออใบเดียวก็บ่ได้ได้
เลือกใบเดียวนี่
วันนี้เราบ่ได้เข้ามา
อืม
อืมเราบ่ได้เข้ามาก็เลย
ตาได้ก็ถึงสี่พันบาทอ่ะ
อืม
สองใบเห็นสี่พันเนาะแม่นบ่
ใช่แล้วเอาไปจ้ะ
อืม
เบิ่งกันว่าเมื่อมันเห็นเจ้าเดือกรถคอยไปจับคือกันเพิ่นเนาะ
มาใบเดียว
เออ
ตา นั่นเพิ่นได้ได้
หมดเป็นบอกนะ
ได้สี่พันเพิ่นเนาะ
ได้สี่พันบาทอืมเพิ่นเบิ่งคลิปได้เนาะ
อืม
เพิ่นเบิ่งคลิปอ่านบ่ได้เบิ่ง ชื่อ
จับกับบ่ได้เลือกว่าอย่างว่าจับเอารถ
อืม
ได้บอกเองเด้อเพิ่นใกล้แล้ว อ๋อมันถึงเด้อใช่กระหังแล้วเนาะ
<laughs> บ่บ่ถือดอกบาดนี้นะ
บ่ถือ
เออเนาะ
แน่ว่าตอนนั้นแน่ว่ะ
เออ
แม่นมัน
จะบอกเองหรอก
มันถือลำเทือเนาะ
แม่นถึกน้ำเทือได้แต่ดวง มันมันคนเฮามันบ่โชคดีบ่ดวงบ่ขึ้นตลอดได้เฮ้ย
เออ
ขึ้นมาดงเลยเนาะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยว คือโจรแท้นี่
ดูดูไฟที่
อืม มื่นไปหน้าจะม่วงมื่นนี่
มื้อนี้
อืม
ไปมื้อไป ตื่นขึ้นมาก็ไปทางนั้น
ไปไปทางนั้น
อืม
ป้าเนี่ยหมอนี่กันเนาะ
ฮะ
ว่ามันอินมากเลยนะวินลูกเขาข้ามเล่นได้
อันนี้
เนี่ยเนี่ยชมอยู่เดียว
คำหน่อยนี่
ใกล้เฮือนได้นะ
เออ
เออ รับเอาไปยังไงส่ง
นี่แหละ
แบบนี้เลยติ
มาติดหมู่ที่แล้วที่แล้ว
นี่มันเอามาอยู่มาดูเอาเมียแต่มาตามตัวบดีนะ <coughs> ดุมันก็ดุให้เป็น อืมดุจักที่จักแดนดุไปก็
นี่ก็ไปใช้หน้าเต่าทองเนาะ น้าเจ้าก็เฮ็ดเรานี่นะ
เออ
หน้าเต่าทองแต่หน้าพอมีเราถ่ายบ้านเนี่ยเนาะ
อืม
โอ้ตีเก่งแน่นี่หมาใหญ่กว่าลงได้นี่โอ้เก่งแน่นี่
เราเห็นงานนี่ที่นี่แต่ละปีเนาะ
เออ
อู้ตาย
แบบหมอนวลได้ติ <coughs> โอ้ย ขออนุญาตนำไปน้องเลย
ไม่ใช่เนาะ
น้อง
จะถัดวะ
ดูหน่อยใช่ไหม
ดูหน่อย น้องนั่นนะว่าน่ะ
เนาะ
น้องนี่ก็น้องบุญนี่จัก น้องวีจักอะไรเมื่อกี้นะ มันเป็นคนบ้านอื่นได้นะ
แม่น
สีมันไหม
ฮะ
โอ้ย
แม่น
แม่นบ่ คือแท้ บ่จือเขาเลย มื้ออื่นเนาะพี่น้องมื้ออื่นนี่ออกไปอัปเดต ข้าวน้องมะนาวเนาะใส่เพื่อใส่ภูซองเทื่อเลยพี่น้องโอ้งามกว่า
อืม
ข้าวตุกคำอีก ตุกคำหวานให้หนึ่งพี่น้องเลย เขียวนิดนึง
เดี๋ยวบ่งามบ่
ธรรมดาบ่งามชำหมูเจ้าแล้วเนาะ
<laughs> งามบ้านหลังเนาะ
บ่เห็น เออเห็นบาง ที่พอได้หวาน <coughs> พอเอารถมาเห็นของเจ้าแล้วก็
ว่านี่เขาจะไปโลกก้าเจ้าเจ้าเรื่อง
ไป
โอ้ยมึงไปตัวเราเต่าเลย ป่า
ไป
ว่าเดี๋ยวพวกมันกินข้าวนะพวกตัวโทษว่านะมึงไปตัวว่ะ
เออ ฮะ
มึงบอกไปว่าไปโลดตัวว่ะ
<laughs> ไปยังบ่ไปบ่ยังเมื่อยก็บ่ไปถ้าบ้างก็ไป ทาง เอฟ ซี ถ่าอยู่ป่ะ
อืม
เอฟ ซี ให้ถ่ายลง เอฟ ซี น้องมะนาวมาขึ้นมาเล่นเนาะว่ะ กินพากันกินตำกิน ชม เอฟ ซี ว่าเอ้าน้องมะนาวอยู่ไหนวะ
บืนกระลำบ่บืนนะ
ตำอีกมื้ออื่นนี่แหละ
อืม
นก นกก้า น้องมะนาวหลับแล้วอ่ะ เอ้าไม่ปลุกมากินด้วยกันดูไอซีเหรอ
อืม
เขาหลับอยู่นานู้น <laughs> คิดว่าหลับอยู่นาไอ้ดิ
อืม
อันนี้พังเมืองอื่น ถ้าว่าไปเช่ากะสิไปไทยอัปเดตเบิ่งเขาเจ้าเนาะบือเนาะอ่ามื้อนี้กะ
อืม
กลับก่อนไปหยอดตาก่อนพี่น้องเลยแสบแห้งเลยเนาะ
อืม
จะได้ก็จะดีไม่แห้งน้องมะนาวเลยเนาะ อ่ะสบายดี
อืม อืมสวัสดี
กินยาได้บ่
ยัง
หรือว่าบ่ได้กินได้บ่
คำผู้กิน
ฮะ
อาจจะนอนพ่นกิน
ชื่อมาว่ายาหยดตาล
เออ ชื่อแล้ว เนี่ยไปชื่อมาเมื่อกี้เนี่ย <coughs> สิไปแถมเองเลย ดำหน้าสองชั่วโมงหนึ่งก็สิบไหวได้นี่ <laughs> เนาะพี่น้องอ่ะโอเคพี่น้องเนาะก็คือสิประมาณนี้ ทุกคำก็คือจะขอตัวจบคลิปอำนาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปเนาะก็เดินก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิร์ดทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของทุกคำแต่ต้นจนจบ และก็โพสต์ข้ามโฆษณาของทุกคำไปก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ทุกคำคือจะขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดี